เหล่านี้อันเนี้ย ต้นไม้เนี่ยสร้างจากคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับที่เป็นลำเป็นลำเนี่ยนะฮะ ก็คือ ดูดสารอาหารมาด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหลักสำคัญก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต้นไม้เนี่ยดูดตอนกลางวัน แล้วก็คายออกซิเจนออกมานะครับแสดงว่าตอนกลางวันเนี่ยถ้าเราอยู่ ใกล้กับต้นไม้นะครับเราจะรู้สึกสดชื่นครับเพราะอะไรครับเพราะ เขาจะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รอบตัวเราเนี่ยไปเป็นอาหารให้เขานะครับแล้วก็ทำให้เขาเจริญเติบโตใช่ไหมฮะส่วนเรานะครับก็จะได้ออกซิเจนที่เขาปล่อยออกมานะครับเวลาเราอยู่ในป่าตอนกลางวันเนี่ยเราจะสดชื่นไงแต่ปัญหาคือเมื่อครับ ตอนนี้เขาดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปใช่ไหมครับกลายเป็นต้นไม้ นะครับกลายเป็นลำเห็นไหมฮะ นี่ครับกลายเป็นต้นไม้ แต่เมื่อเขานะครับและ เขาย่อยสลายไปเองตามธรรมชาติเนี่ยนะครับก็จะไปปุ๋ยเป็นปุ๋ยส่วนหนึ่งเป็นธาตุอาหารกับพืชส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งคือคาร์บอนไดออกไซด์ที่กลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศครับเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับ น่ากลัวกว่าควันรถอีกนะครับ และสิ่งที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมฮะเวลา ชาวบ้านเพื่อนเกษตรกรนะครับ เผา นะครับเผาคือเผาบนดินนะฮะเผาแล้วก็มันกลายเป็นขี้เถ้าเนี่ย เพื่อนๆเข้าใจไหมครับ คือมันเป็นอย่างนี้ฮะ มันทำให้เกิด นะครับฝุ่น PM 2.5 แน่ๆอยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะว่า ทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นขี้เถ้า นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวข้อที่1ครับก็คือเกิดฝุ่น PM 2.5 แน่ๆเลยนะครับมันก็อาจจะได้ปุ๋ยส่วนหนึ่งตามที่ได้ทำกันมาตลอดนะครับที่เผาแบบ นะเผาทั้งป่าเผาทั้งนา นะครับก็อาจจะได้ปุ๋ยส่วนหนึ่งเพราะว่าในขี้เถ้ามันก็มีความเป็นด่างมีแมกนีเซียมมีอะไรสักอย่างหลายอย่างนะครับคือผมก็ไม่ได้ชัดเจนเรื่องนี้นะขออภัย แต่มีธาตุอาหารแน่นอนแต่มันทำให้เกิด PM 2.5 เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นขี้เถ้าไง โดนลมมันก็ไปแล้วหรือฮะก็ขโมงควันส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ คาร์บอนไดออกไซด์ครับ ที่มันกลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศครับมากมายมหาศาลเลยครับจากการเผา แบบเดิมครับ ควันรถก็ส่วนหนึ่งโรงงานอุตสาหกรรมนี่หนักกว่าเกษตรกรเผาแบบนี้อีกนะฮะ โรงงานอุตสาหกรรมนะมันเลยมีเรื่องของคาร์บอนเครดิตเกิดขึ้นในตอนนี้ครับ เนี่ยมันยาวมากเลยถ้าเล่าเรื่องนี้เนาะทีนี้พอต้นไม้นะครับเนี่ยต้นไม้ เขา นะครับดูดคาร์บอนเข้าไปเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวเขาใช่ไหมฮะเขาก็คายคาร์บอนกลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศครับแต่มันไม่ได้คายง่ายๆนะครับเพราะอะไรครับ กว่าเขาจะย่อยหมดเนี่ยมันก็ค่อยๆกลับคืนไปใช่ไหมทยอยพูดง่ายๆยาวนานมากนะเนี่ยมันก็เป็น10 ปีนะบางต้นไม้บางต้นนะที่มันจะย่อยบางต้นก็ไม่ย่อยเลยนะ ทีนี้ ทำยังไงให้คาร์บอนเนี่ยโจทย์ก็คือโจทย์หลักสำคัญก็คือทำยังไงไม่ให้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยกลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศเนาะเพราะปัญหาคือภาวะโลกร้อนใช่ไหมครับเรากำลัง ลดภาวะโลกร้อนเรากำลังจะกอบกู้โลกอยู่ เรากำลังช่วยโลกอ่ะเราคนเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยครับเนี่ยครับผมเลยอยากออกมาสื่อครับบอกตรงๆเลยนะ อยากออกมาสื่อครับเพราะว่ามันน่ากลัวมากนะครับเพื่อนๆ จริงๆมันสามารถรักษาโรคได้ด้วยนะถ้าพูดกันไปยาวๆเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า ถ้าเราปล่อยให้เขาโดนเผาโดยเป็นขี้เถ้าและ นะให้เขาย่อยสลายไปเองตามธรรมชาตินะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะคืนคาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศมันจะทำให้โลกเนี่ยเพิ่มทวีคูณความร้อนมากขึ้นครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าสิ่งอื่นใดมากกว่าฝุ่น PM 2.5 ครับ นะฮะแล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเรื่อง PM 2.5 นะครับเราเกษตรกรตัวเล็กๆชาวบ้านเนี่ยถ้าเผาแบบนี้นะมันไม่เท่ากับโรงงานอุตสาหกรรม1โรงครับ อันนั้นคือไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับก็คือปล่อยก๊าซออกอย่างเดียวเลยนะครับ